ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่กันในรายการของ เค ทิเกอร์ นะครับ หลังจากที่ห่างกันมาหลายเดือนนะฮะ แล้วก็เรื่องบัตรทูนะครับ ที่ผมไม่นี่ไม่มีเงินนะ จนช็อตเงินนะช่วงนี้
เขามีเงินมากครับแต่เขาไม่ทำอะไรไม่รู้
<laughs> อะไรไม่มีไม่มี
แน่ใจ
นี่
เฮ้ยมันมันนานจังวะ
มาครับแล้วก็มาอยู่กันในเกมของ Slender the Corridor นะครับ อ่า
นานยังไม่เหี้ย
มันโหลดนานหน่อยนะ นี่ผมเล่นกับน้องชายผมนะครับ
น้องชายชื่อแตงอายุสิบสองครับ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
งูเปล่าเลย
ทั้งสมอง <laughs> มึงต้องช็อตซะนะ รู้ตัวว่า แล้วมึงไปเจ๋งไหมมึง เล่นเนี่ยตาหนึ่งตาหนึ่ง
ไหนวะ
มันนานอ่ะ
เหี้ยหัวควายหมาย
โอ้
โอ้ ทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี
เออไอ้โห มันแกมคนอย่างนี้ ฉันไม่เข้าใจ
ขอตัดคลิปไปมั้งครับ
แต่อะไรมี เฮียเลย <laughs> ถ้าจะบ้า
ต้องเสือกปากเหมือนกูเองอะ
ต้องช็อตแล้วนะ ทั้งสมองอะนะมึงอะ
คุย
ต้องช็อตแล้วนะ
เดี๋ยวกูกูเลิกเลยแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เลยว่างั้นอะไป
ไปเล่นโปรเจกต์กันว่ะ
ไปละบ๊ายบาย